ขอขอบคุณเพจผู้แปลมาณที่นี้ด้วย เพจ แปลยันหว่าง ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด น้องลี หากเจ้าพูดเช่นนั้นอีกครั้ง เราไม่ถือเป็นพี่น้องกันอีกต่อไป พวกข้าจะจากไปและไม่มาเจอเจ้าอีกแน่นอน หากเป็นเช่นนั้น ศิษย์พี่ทุกท่านโปรดระวังตัวด้วย ขอให้พวกท่านจำไว้ให้ดี เรื่องหน้าไม้เป็นเรื่องรอง ชีวิตของพวกท่านสำคัญที่สุด เจ้าวางใจเถอะ พวกเรารู้ว่าต้องทำอะไร ศิษย์น้อง เจ้ารอฟังข่าวดีเถอะ ข้าต้องขอบคุณศิษย์พี่มากจริงๆ จากข้อมูลที่ข้าทราบมา หน้าไม้จะถูกขนส่งมาทางใต้ของเมืองหลวงในอีกสิบสามวัน เมื่อเวลานั้นมาถึง ข้าต้องขอฝากพวกท่านด้วย พวกกลุ่มคนโง่นี่ ถูกหลี่โยหลันหลอกใช้ซะแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรู้ทันหลี่โยหลันเลยละสินะ ไม่แปลกใจที่พวกเขาไม่เคยหาพบ นี่มันอยู่นอกคฤหาสน์ มันอยู่ที่ป่าถัดจากบ้านตระกูลหลี่ ฮึ ข้าพบพวกเจ้าแล้ว ให้ตายสิ เจ้านี่โชคร้ายเสียจริงนะ แต่ไม่เป็นไร ข้าจะช่วยให้เจ้าหลุดพ้นจากความเจ็บปวดเดี๋ยวนี้ละ มะ มีด มีดกันเหรอ อ้าวันนั้นตายไปสี่ วันนี้ตายไปอีกครึ่ง นี่ข้ารู้สึกว่าข้าค่อนข้างสนุกจริงๆ น่าตื่นเต้นนัก เหลยหวูเบย ตาแก่ เจ้ามาช้าไปนิดนึงนะ เหลยหวูเบยรู้สึกถึงบางสิ่ง ทันใดนั้น ออร่าอันน่าสะพรึงกลัวของเขาก็แผ่ไปทั่วบริเวณ น่าตกตะลึงเสียจริง ข้าสู้เจ้าไม่ได้แล้วอย่างไรล่ะ ข้าว่าข้าหลบเจ้าได้แล้วกัน ข้ายืนอยู่นี่ เก่งจริงก็ตีข้าสิ ถึงเขามองไม่เห็นข้าก็จริง แต่ก็พอสัมผัสข้าได้ลางๆ คงยากที่จะลอบสังหารตาแก่นี่ ก็สักพักแล้วนะ เขาไปหรือยังนะ บัดซบ ตาแก่หน้าตายนี่ ทำไมขี้สงสัยขนาดนี้กัน ไม่จริงนะ ข้าอยู่ตรงนี้ยันเช้าไม่ได้นะ เป็นใครกันแน่ หรือว่า การซ่อนตัวระดับนี้ทำได้แค่นักฆ่าอันดับต้นๆของโลกเท่านั้น อาจจะเป็นเขา เทพนักฆ่าโซชี่หวน เป็นท่านเหรอ เทพนักฆ่า พี่ชู ข้าไม่รู้ว่าข้าไปทำให้พี่ชูขุ่นเคืองใจเรื่องใด พี่ชู เราต่างก็เป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุด ผ่านชีวิตและความตายมาก็มาก เจ้าจะไม่คุยกับข้าหน่อยหรือ พี่ชู อย่าทำให้ข้าต้องขายหน้าเช่นนี้เลย พี่ชู เจ้าจะสู้ตายกับข้างั้นหรือ หากพี่ชูตั้งใจจะสู้ตายกับข้าเมื่อไหร่ พี่ชูก็มาแล้วกัน ข้าพร้อมเสมอ ตั้งแต่พี่ชูไม่คิดจะพูดคุยกับข้า ดี ข้าพร้อมจะสู้กับเจ้าทุกเมื่อ ในที่สุดก็ไป ฮ่า ก็จบลงไปแล้วนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ